ต้องร่วมแสดงความเสียใจกับการจากไปของคุณพ่อพี่แอฟทักษอร
ใช่แล้วค่ะ บอกจากใจเลยว่าขอแสดงความเสียใจจริงๆ จากไปในวัย เจ็ดสิบ ปีค่ะ
เมื่อวานนี้ครับที่ศาลา ยี่สิบสาม วัดท่าทองนะครับมีพิธีรดน้ำศพคุณพ่ออนุสรณ์พักสุขเจริญซึ่งเป็นคุณพ่อของพี่แอฟทักษอรคุณพ่อท่านเนี่ยป่วยเป็นโรคมะเร็งมานะครับซึ่งเมื่อวานนี้ทางครอบครัวก็มีการจัดพิธีรดน้ำศพและสวดพระอภิธรรมศพเป็นคืนแรกก็จะมีผู้ที่มาร่วมแสดงความเสียใจไม่ว่าจะเป็นอดีตสามีอย่างพี่สงกรานต์เตชะณรงค์มาพร้อมคุณพ่อไพคุณพ่อไพวงศ์แล้วก็ภูผาเตชะณรงค์นะครับมาพร้อมกับคุณมิ้นท์ชาลิดามาร่วมงานด้วยรวมไปถึงหนุ่มนนกุลก็มาร่วมพิธีอยู่เคียงข้างพี่แอฟไม่ห่างเลยครับ
นอกจากนี้ยังมีคนในวงการบันเทิงที่เดินทางมาร่วมในงานคืนแรกว่าจะเป็นคุณนกจริยาคุณจ๋ายศินีเป็นต้นนะคะ การสวดอภิธรรมมีภรรยามีบุตรมีธิดาและญาติเป็นเจ้าภาพสวดอภิธรรม โดยจะตั้งศพสวดอภิธรรมจนถึงวันที่ หก ตุลาคมค่ะ และมีพิธีฌาปนกิจในวันที่ เจ็ด ตุลาคมค่ะ
นะครับก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของพี่แอฟด้วยนะครับเป็นงานเศร้าข่าวเศร้าเลยทีเดียว
ค่ะ ค่ะ